สวัสดีครับผมอยู่กับผม Godziter นะครับเริ่มการรีวิว NECA Godzilla เวอร์ชันปี 2003 ครับ
ครับผมสำหรับ Godzilla ตัวนี้นะครับผม เกริ่นกันนิดนึงนะครับผมสำหรับ Godzilla ตัวนี้เป็น Godzilla เวอร์ชันปี 2003 หรือภาค Godzilla Tokyo SOS ซึ่งเป็นหนึ่งใน Godzilla ซีรีส์ยุค Millennium นะครับแล้วก็ภาคนี้เป็นภาคต่อของ Godzilla Against Mecha Godzilla ของปี 2002 ก็คือภาคที่สู้กับคิริวนั่นเองนะครับผมเป็นภาคต่อ ซึ่งภาคนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นภาคที่ผมชอบที่สุดด้วยนะครับผม ก็สำหรับดีไซน์ตัวนี้ผมถือว่าเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆหลายๆคนเลย นะครับผมโดยเฉพาะผมด้วยเพราะว่ามันมีความเท่และดุดันไปในตัวนะครับผม สำหรับความแตกต่างระหว่างเวอร์ชันปี 2002 2003 นะครับผม ภาพรวมจะเห็นได้ว่าไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างเลยนะครับผมแต่จะเห็นได้ชัดก็คือ ของปี 2003 หรือของ Tokyo SOS เนี่ย จะมีรอยแผลเป็นบนหน้าอกนะครับผมซึ่งรอยแผลเป็นนี้ได้มาจาก การต่อสู้ศึกครั้งสุดท้ายในปี 2002 ก็คือภาค Against Mecha Godzilla จากกับคิริวนะครับผม โอเคครับผมก็มาทำความรู้จักกับค่าย NECA สักนิดหนึ่งนะครับผม ค่าย NECA นะครับผมหรือ NECA นะครับผมเป็นค่ายที่ทำ action figure ของทางฝั่งอเมริกา และก็ได้เริ่มการผลิต figure line Godzilla ประมาณช่วง Godzilla 2014 น่าจะเพิ่งฉายจบนะครับผม เป็น action figure ที่ละเอียดและจุดขยับค่อนข้างจะทำออกมาในราคาประหยัดนะครับผมง่ายๆคือมันจุดขยับมันค่อนข้างจะน้อย หรือรายละเอียดที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นักถ้าจะเทียบกับ H Monster Art ที่เป็น action figure line หลัก Godzilla นะครับผมราคาก็ประมาณตอนนั้นนะก็ประมาณ 900 ถึง 1,000 ต้นๆนะครับ เพราะเวลาที่มันจะแบบสำหรับคนที่มีทรัพย์แบบไม่ได้เยอะมากกำลังซื้อในการซื้ออะครับผมไม่เยอะมากที่จะซื้อของบันไดก็คือ SHM หรือ Monster Art นั่นแหละ นะครับ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ย figure ทำออกมาไม่ค่อยสมส่วนหรือเท่าเหมือนในหนังมากเท่าไหร่นักนะครับก็เรียกได้ว่าโดนด่าไปเยอะอยู่นะครับก่อนที่ในช่วงหลังเนี่ย NECA พัฒนาเพิ่มขึ้นนะเห็นได้ชัด นะครับก็คือการเพิ่ม detail ต่างๆให้สวยงามนะครับผมเหมือนจริงมากขึ้น นะครับผมก็คือ ยังคงไว้อยู่ที่ ลูกเล่นไม่สิขยับอะมันค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่ว่า detail สวยขึ้นนะครับแล้วก็ up ราคาขึ้นนะครับเป็นประมาณ 1,000 กว่าๆถึง 2,000 ต้นๆ 2,000 กลางๆนะครับผมประมาณ 2,400 2,500 นะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะคุ้มค่า แต่ก็เป็นเรื่องเศร้านะครับผมเพราะว่าตอนนี้ NECA เลิกผลิต line figure ของ Godzilla แล้วนะครับหมดสัญญาโตเกียวแล้วก็แหละ ไม่รู้เขายกเลิกสัญญาไม่ต่อสัญญาไม่รู้ทำไมนะครับผม เศร้ามากเลยอันนี้คือแบบเพราะว่าในอนาคตน่าจะหายากน่าดูเลยเพราะเขาเลิกผลิตไปแล้วอะนะครับ มาเข้าเรื่องกันนะครับผมก็ ขอพูดก่อนว่าคลิปนี้อาจจะแปลกๆหน่อยเพราะว่าผมขอลองรีวิวแบบแนวใหม่ดูนะครับผมแล้วก็เพิ่มให้ความซ้ำซากจำเจด้วย เสียงไมค์ผมอาจจะมีแบบติดขัดบ้างนะครับผมพูดเร็วอยู่แล้ว อายเขานะครับผมก็ มีผสมกับ stop motion นิดนึงนะผมถือว่าเป็นคลิปทดสอบแล้วกันนะครับผมที่เห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับ เข้าเรื่องจริงจังแล้ว นะครับผมส่วนของกล่องนะครับผมกล่องแพ็กเกจก็ตามที่ผมบอกไปคือเป็น ภาพโปสเตอร์ของ Godzilla ภาคนั้นนะครับก็นี่เป็นตัว SOS ก็เห็นได้ว่ากล่องมันดูน่าเก็บมากจริงๆมันดีกว่ากล่องพลาสติกใสเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู ซึ่งผมเคยรีวิว NECA Godzilla 1994 หรือภาคสู้ Space Godzilla มาแล้ว นานมากแล้วตั้งแต่โห เปิดช่องใหม่ๆอ่ะก็อย่าไปดูเถอะครับ คลิปโคตรกระโปงเลย <laughs> แล้วเราเสียงเกลียดเสียงตัวเองในตอนนั้นมากแล้วผมก็นั่นแหละ คือจะเห็นได้ว่า ความเปรียบเทียบระหว่าง NECA สมัยก่อนกับสมัยนี้นะครับผม ด้านข้างก็เป็นโปสเตอร์เช่นกันนะครับผมเป็นโปสเตอร์ แบบหนึ่งนะครับผมที่จะเป็นหน้าของคิริวก็อดซิลล่าแล้วก็มอทรานะครับแล้วมีมอทราหนอน พ่นใหญ่อยู่ด้านข้างล่างนะครับส่วนด้านหลังนะครับผมก็จะเป็น ภาพพรีวิวโปรโมท ของ ตัว NECA Godzilla 2003 นะครับ ซึ่งก็เป็นแบบให้ดูนะว่ามันของจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็เป็นให้ดูอะไรนิดหน่อยก็จะมีเนื้อเรื่องย่อเขียนอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วผมเปิดออกมาแล้วตัวกล่องนะครับผมจะเป็น เปิดแบบฝาพับแล้วผมเปิดปิดนะครับผม คือทำออกมาแบบดูดีมากเลยดูดีจริงๆเปิดมาแล้วผมก็จะเห็นว่ามีภาพ พี่ก๊อตเราเป็นอีกแล้วเป็นโปรโมทอันใหญ่เลยนะแล้วก็มีตัวข้างในจะเห็นสินค้าซึ่งตอนนี้จะไม่เห็นเพราะว่าผมเขาออกมาแล้วนะครับผม ประมาณนี้สำหรับกล่องสวยมากเก็บได้ของคุณเก็บรักษาสวยสวยมากจริงสวย นะครับผม
โอเคครับผม อันนี้จะเป็นตัวเจ้า NECA Godzilla 2003 นะผมก็จะเห็นได้ว่า ตัวค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับผมไม่รู้ว่าหาผู้กองจะเห็นหรือเปล่าแต่ว่าใน ของจริงเนี่ยมันตัวใหญ่มากเพราะมันเป็น NECA ที่ตัวใหญ่ที่สุดตั้งแต่ค่ายนี้ทำมาของก็อดซิลล่าเพราะว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันเพราะว่า เขาไม่ได้เน้นสเกลเหมือนเขาไม่ได้เน้นสเกลอ่ะนะว่าต้องแบบขนาดเพราะว่าตัวเจ้าก็อดซิลล่า2003อ่ะ คิริวโกจิอ่ะคิริวโกจิมันตัวมันไม่ได้สูงมากหนักมันประมาณ60เมตรถึง70เมตรเองในเรื่อง นะครับผม แต่ว่าเจ้านิกกลายเป็นใน NECA ที่ใหญ่ที่สุดของตระกูลก็อดซิลล่านะครับผมคงเป็นเพราะว่าค่ายนี้คงจะรู้อยู่แล้วว่าไหนๆก็จะทำเป็นตัวสุดท้ายแล้วจัดแบบเบิ่มหน่อยนะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวนี้ออกมาพร้อมกับ ไบโอโกจิก็คือของปี 1989อ่ะของไบโอเลนเต้ออกมาพร้อมกันเลยแต่ตัวนี้จะออกมาทีหลังกว่าคือประกาศพร้อมกันนะครับผม โอเคผมมาดู นะผมก็จะเห็นได้ว่าตัวมันข้างเหมือนกับมันเป็น soft อะ ขอไปเทียบมันเป็นเหมือน soft ที่เพิ่มจุดขยับอะนะเพราะตัวมันดูแบบ ใหญ่แล้วมันดูตัวมันหนาดีมากหนาใช้ได้เลยครับ ถ้าจะเทียบกับ H Monster Art ก็จะเห็นได้ว่า HM มันค่อนข้างจะผอมไปเลยก็แล้วแต่ ความชอบแต่ละคนว่าชอบของอันไหนมากกว่าแต่ก็ชอบทั้งสองทั้งคู่นะแต่ว่า ผมชอบความที่ NECA ตัวมันค่อนข้างจะแบบ ใหญ่กว่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยแผลหน้าอกของ ก็อดเราที่ได้ที่ผมบอกไปว่ามันเป็นแผลจากภาค 2002 นั่นเองนะครับ โอเคครับผมมาดูจุดขยับกันดีกว่าก็จุดขยับค่อนข้างจะเยอะแต่ก็อาจจะไม่ได้ ขยับได้มากมายเท่าไหร่นักนะครับ เริ่มจากขาก็ ประมาณนี้นะครับ งอได้สุดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนเท้า มันจะดูทื่อๆหน่อยนะครับ ในส่วนของ ลำตัวนะก็จะหมุนได้ประมาณนี้ ก้มได้นะครับ ส่วนประมาณเท่านี้ แล้วก็จะมีส่วนของผมจะเช็คหน่อยตรงคอเหรอ ส่วนตรงนี้ครับผมจะเห็นได้ว่า แขนของก็อดซิลล่าเนี่ย มันจะติดไปพร้อมกับส่วนของไหล่เลยอ่ะอันนี้มันก็อาจจะดูแปลกไปนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นทำมาจากตัวยางนะมันก็จะแบบยืดหยุ่นหน่อย หมุนประมาณนี้นะครับ คอก็ หมุนได้ประมาณนี้ส่วนหัวครับ หรือจะตั้งให้มัน ตรงๆแบบนี้ก็ได้หรือจะให้แบบ ยืดมาหน่อยนะครับแบบนี้ ก็แล้วแต่ครับ แล้วก็อ้าปากได้นะครับผม โอเคครับผมมาดูส่วนหางหางเนี่ยว่าทำออกมาค่อนข้างจะดีดีมาก คือตัว1994ของผมอะ ถ้าจำไม่ผิด นะครับผมหางอันนี้คือแบบอันนี้บอกก่อนว่ามันจะมีเขาต้องแบบมันจะมีจอยหางอะมันส่วนตรงเนี้ยเขาจะดึงออกมาก่อนตัวแพ็กเกจอะแล้วเราต้องมาประกอบอีกที นะครับผมเพราะตัวมันก็ใหญ่เกินนะครับผมแล้วก็ หางอะมันขยับไม่ได้ครับหางส่วนต้นนี้มันขยับไม่ได้เลยของตัวรุ่นเก่าแต่ว่าตัวใหม่ๆผมไม่แน่ใจว่ามันเริ่มตั้งแต่ตัวไหนนะมันขยับหางได้แล้ว เห็นว่ามันค่อนข้างจะฟรีมากนะครับ คือแบบตั้งตรงก็ได้แล้วตอนนี้ มีคือแบบ จุดขยับหางค่อนข้างจะเยอะมาก นะครับ เนี่ยทั้งหางเลยนะครับ ทำออกมาใช้ได้เลยดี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  อันนี้ต้องชื่นชมนะครับ ทำเป็นแบบนี้ก็ได้ นี่ประมาณนี้ ใช้ได้เลยแหละครับ แต่ก็อย่าไปขยับเยอะมากเดี๋ยวมันหักนะครับ ครับผมส่วนของรายละเอียดตัวเจ้า คิริวโกจินะครับผมก็เราจะมาดูกันนะครับ ผมเป็นสีถ่านของคิริวโกจินะครับมันก็ไม่ได้ดำมากเท่าไหร่นะ คือโอเคแหละแต่ว่าผมว่าส่วนของตรงนี้มันดูแปลกๆหน่อยที่มันจะเป็นอยู่ดีแขนมันอยู่ใต้ไหล่เฉยเลย ทั้งที่จะเป็นชิ้นส่วนแยกออกมาอีกที โอเคครับผมส่วนของตัวละเอียดข้างหน้าก็ออกมาโอเคแต่ว่ารอยแผลเป็นของตัว หน้าอกนะผมควรจะออกมาดูเด่นชัดกว่านี้นิดนึงถึงแม้ว่าในเรื่องมันจะไม่ค่อยเด่นมากเท่าไหร่นะครับผม
ครับผมสำหรับตัว detail ละเอียดเล็กน้อยเพิ่มเติมนะผมอย่าง ส่วนของอย่างที่ผมบอกไปคือ แขนน่ะมันดันไปอยู่ตรงทับกับไหล่เฉยเลยอยู่ข้างในไหล่ซึ่งมันก็แปลกๆไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็มี detail บางจุดที่ผมว่ามันก็ออกมาโอเคแหละอย่างเช่นส่วนหน้าที่ ตอนที่เราเห็นครั้งแรกในภาพโปรโมทตอนสักงานของเล่นงานนึงแหละที่เราได้เห็น NECA 2003 ครั้งแรกอะ คือออกมาดูดีนะก่อนที่จะเห็นภาพมุมอื่นซึ่งภาพมุมอื่น ปากมันค่อนข้างจะ ดูน่ารักไปหน่อยนะครับผม แล้วก็อย่างเช่น ส่วนของแบบสรีระคือออกมาโอเคเลยแหละนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนครีบนะส่วนครีบผมว่ามันออกมาค่อนข้างจะ ยังไงดีเฉยๆนะครับผมออกมาเฉยๆมันวัสดุเป็นพลาสติกกับยางนะครับผมซึ่งมันก็ดูแบบ
ผมไม่แน่ใจว่า SH Monster Art มันเป็นพลาสติกแข็งหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ผมก็อธิบายไม่ถูกเพราะว่าผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญ ด้าน material เยอะขนาดนั้นนะครับ แต่คือมันดูยางมันให้มันดูแบบดูดีมากเท่าไหร่นักนะครับผมเพราะว่ามันเป็นยางแล้วแบบมันดูแบบ นองแหน่งไงนะเพราะมันดูขยับแล้วแบบ ถ้าแบบปล่อยไว้นานๆมันอาจจะเหนียวแล้วมันแบบ อาจจะเอียงได้อาจจะเอียงจนดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็กรุณารักษากันด้วยนะครับ ตาก็บางผมตาไม่ค่อยเหล่มากเท่าไหร่นักนะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาเทียบไซส์ของ NECA Godzilla ของปี 2003 กันนะครับผมเทียบกับ figure ตัวอื่นๆแล้วก็โมเดลตัวอื่นในบ้านผมกันนะครับผมเริ่มจากตัวแรก Sodo Marider 01 Rising Hopper High Grade Universal Century Blue Destiny Unit 1 Ultra Hero Series Ultraman Set Alpha 8 SH Figuarts Minami Kotori Ultra Monster Series เวอร์ชันเก่านะครับผม Groza และตัวสุดท้าย NECA Godzilla เวอร์ชันปี 1994 หรือภาค Godzilla ปะทะ Space Godzilla ครับผมสรุปแล้วผม NECA Godzilla เวอร์ชันปี 2003 แล้วผมก็ถือว่าถ้าออกมาค่อนข้างจะคุ้มราคากับในราคาที่ประมาณ 1,000 กว่าๆจนถึง 2,000 ต้นๆนะครับผมก็ คิดว่าแฟนๆ Godzilla หลายคนโดยเฉพาะ คิริวซาก้าน่าจะชอบกันมากนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับบางคนเพราะบางคนอาจจะชอบตัวของ H Monster Art Godzilla 2002 มากกว่า นะครับผมโดยรวมแล้วผมคิดว่าออกมาคือแบบมัน ขยับสำหรับ NECA แบบนี้คือก็โอเคนะถ้าเทียบกับยุคก่อนคือมันเขาพัฒนามาได้ดีมากดีมากจริงๆนะผมโดยเฉพาะหางที่ผมค่อนข้างจะ happy มากว่าหางมันขยับได้ ฟรีเยอะขึ้น นะครับ ข้อเสียหลักๆเลยก็คือจุดขยับอาจจะน้อยไปหน่อย detail ก็ บางจุดอาจจะแบบถ้าแบบทำให้ดีกว่านี้อาจจะแบบเยี่ยมเลยแหละนะครับผมเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะจะเยี่ยมมากนะครับ แล้วก็ขนาดที่มันค่อนข้างจะเล่นใหญ่มากคือไหนๆก็คงแบบใกล้ปิดร้านแล้วคงทำให้ตัวใหญ่ไปเลย ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะใหญ่มากใหญ่เกินไปจริงๆจนเรียกได้ว่าแบบมันเกินหน้าเกินตาตัวอื่นแล้วก็ใหญ่กว่า H Monster Art บางตัวด้วย ซึ่งมันก็เอาไปเล่นกับคิริวไม่ได้ H Monster Art ของคิริวนะเอาไปเล่นไม่ได้เลยเพราะว่า ในค่า 2003 มันใหญ่มาก ผมจบการรีวิวแล้วนะผมอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตาม Day Dream Studio นะผม ก็สามารถดูคลิปอื่นๆนะผมคลิปต่างๆมากมายในช่องเราได้ผมเพราะว่าช่วงนี้อาจจะเป็น stop motion ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะมาสายนี้แล้วล่ะกดไลค์กันด้วยนะผมกดแชร์ด้วยถ้าอยากให้เพื่อนๆของคุณดูต่อนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจ Third Man Channel นะผมเพจหลักของเรา วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วผิดพลาดประการใดตรงไหนก็ขออภัยด้วยกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย